คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมนังนิติตัง
สาธุอหันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิป จสิกขาปทานิสีเลนะสุปติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต
นี่เพิ่นเอิ้นสังฆทานอุทิศเพิ่นได้รับบุญน้ำเฮาเบิดทุกที่เฮากล่าวไปนี่เฮาให้เพิ่นเบิด
ค่ะสา
ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นได้รับอ่าเอาอันนี้บ้างเลยสาธุสาธุสาธุข้าวสารก็จับจับต่อกันเด้อพระอาจารย์รับรับสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานมพุทธายะ
ธุ
ขอให้ทานนี้เป็นมหากุศล ขอให้ทุกดวงจิตดวงวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงได้รับอานิสงส์กุศลผลบุญครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ให้พบแต่แสงสว่างไสวัยให้อยู่ภพภูมิใหม่ที่สูงขึ้นสูงขึ้น ผู้ที่บริจาคมาทานมาทุกท่านทุกคนก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้พบแต่แสงสว่างไสวัยพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ อย่าได้มีทุกข์มีภัยใด ๆ ทั้งสิ้นเทิน
สาธุ
กรวดน้ำญาติโยม
เอาไปลองไว้
มี มีนิมิตที่จังไดบ่ครับมีเพิ่มเติมบ่
เพิ่นมักมันคล้ายๆว่ามีแต่แนวดีๆนั่นแหละเพิ่นก็มันแสดงแสงสว่างไสวัยเพิ่นก็นิมิตดีๆอยู่ก็สิคิดว่ามันจะผ่านไปได้นำกันนี้ดอก
ค่ะ
อันนี้พระอาจารย์ขออธิษฐานจิตขอยก สิ่งดีๆอยู่ในขันนี่ทั้งหมดนี่ขันเงินนี่ให้โยมให้พ่อใหญ่แม่ให้ให้ที่แม่รัดมานี่ให้ที่มนตการทุกๆคนให้เพิ่นเอาพิพิจารณาและก็ให้เป็นสายบุญสายท่านแจกจ่ายได้อันใดที่เจ้าจีพิจารณากากันไป ให้ร่วมพลังให้มีความสามัคคีให้นักแน่นและให้เกาะกลุ่มกันไว้จังซี่ให้ได้ทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรืองให้ได้ซอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่ว่าสิไปอยู่หม่องใดวัดใดภูมิใดก็สร้าง ให้เพิ่นคุ้มครองหมู่เจ้าให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นเพิ่นฮู้เพิ่นเห็นเพิ่นรับทราบแล้วเพิ่นประทานพรแนวสิ่งที่ดีๆให้หมู่เจ้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มีแต่สิ่งที่ดีๆสุขภาพแข็งแรงสาธุอายุเป็นโนสุขังพลังสาธุ
สาธุ
ยกให้ไปเบิดเลยขันเจ้าก็เอาไปไว้ใส่บาตรใส่ของใส่หยังอยู่เนี่ย
อุ้ยให้ทั้งขันบ่
ขันเงิน
ยกมาเลย ให้ขันเงินไปเลยรับไปเลย
สาธุ
ขันมื้อนั้นเจ้าก็ไปพิจารณาแบ่งปันหมู่ไป เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาอาตมาก็ให้โยมไปเป็น
ค่ะ
อ่าขวัญกำลังใจไปแบ่งกันเอา
สาธุ
บ่แนวทาง
ค่ะแนวทางกะอาจารย์กะนิมิตดีกับว่าจะเป็นโชคลาภแล้วเนาะค่ะ
ค่ะยัง คือสิแม่นแล้วติค่ะ
ชุดนี้ละเจ้เอา
อืมชุดนี้ล่ะ
หนึ่งสิบ
อ่า
แปดหนึ่งกับสองหนึ่ง
แปดหนึ่งกับสองหนึ่งอ่า
แปดหนึ่งกับสองหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ก็สองหนึ่ง
แต่ว่าอยู่นี่บ่มีสองหนึ่ง
เขียนเขียน
อยู่นี่ว่ามีสองหนึ่งมีแต่สองศูนย์เนาะ
อืม
เพิ่มสองหนึ่งลงไปน้ำ
เพิ่มสองหนึ่ง
เอา
เขียนลงในเขียน
สมมติโยมก็ได้
เอาปากกามา
ไม่
สมมุติ
สี่หกนะครับ
แล้วพระอาจารย์เราสิเขียนให้ใหม่อยู่ครับพี่น้อง FC ครับรอสักพักหนึ่งเด้อครับ รัดเอามาดีก็ได้เชื่อมกันเอา
สี่หกนะครับ ตอนนี้
ของปูกลางดง
อาจารย์กำลังเขียนรหัสซับให้ไหม
กลางดงรหัสทรัพย์สี่หก
สมมุติเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวสิล่างเขียนนั่นข้ามนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนหนังสือด้วย
รหัสทรัพย์ของปูกลางดง
ใบตองกล้วย
นั่น
โอ้
ลืมอีกแล้ว
เห็นว่า
อาจารย์ว่าขันมาเอาใบตองกล้วยมาได้เด้อว่าซั่น
เป็นจังใดบาด
อืม
สามคนก็บ่เป็นผู้หนึ่ง
เอาปานนี้แฮงมาหลายคนจำซอยกันกันมาอีกคนบอกใบตองกล้วย
ใบตองกล้วย
บ่ได้มาจากเทีย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวถึงเวลามันก็เสร็จ
ใบตองกล้วยก้าน
เพิ่นก็บอกเฮาเดี๋ยวนี้เฮาก็ได้
กล้วยห้าก้าน
จะไปใส่ใส่ปัญญาเบิ่งเอา
เนาะปริศนาปริศนาค่ะ
กล้วยหาก้านกับปริศนาตั้ง
ปริศนาใบตองกล้วยหาก้าน
หาเก้า
เป็นเท่านั้นแล้ว
ให้ใส่
ใบตองกล้วยหาก้าน
แต่พระอาจารย์ก็บอกเขาคือพอนี้จากเทียเขาได้ว่าให้ใส่ปัญญาบัดนี้
อืม
ปริศนาเราค่ะ
ปริศนาธรรมของพระอาจารย์ใบตองกล้วยหาก้านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์แปดหนึ่งสองห้าสามห้าสองหนึ่ง
รอบนี้มีสามตัว
รหัส
พออ่านบอกได้ก็พอแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขีดเส้นใต้สองหนึ่ง
ขีดเส้นใต้สองหนึ่ง
โอ้เมื่อวานเสียงเซียมซี่ได้สองหนึ่ง
อะจะพากันเอาไปทายเอาแบบนี้ ตัวนี้นำกันนี้ก็เป็นไปพิจารณาเอา ตัวนี้เป็นรหัสทรัพย์รหัสมงคล เขียนใส่กระเป๋าได้ทุกคน เขียนแฮดซัดเท่าใดแห้งดี เอาติดตัวเจ้าของไปตลอด มันสินำมันสิดึงดูดแนวดีๆมาให้ มันจะมีแถวละสี่ตัว
ครับ
เอาพี่น้อง FC เขียนใส่กระเป๋าไว้เด้อครับ
ใบตองกล้วยหาก้าน หมายถึงหยังครับอาจารย์
อืม
วงกลมตรงกล้วยกับก้าน
กล้วยกับก้าน
อันนี้เป็นเลขหาไทย
ครับเลขห้าไทย
ห้าเก้า
หาไทย
ห้าเก้า
ก้านกับเก้ากล้วยกับเก้า
การเก้ากล้วยเก้าเท่านั้น
อย่าว่าตองเก้าเด้อห้าเก้าเก้า
เก้าห้าเก้า
ใบตอง ใบตองเก้า
ใบตอง ใบตองกล้วย
ครับสวัสดีครับ คุณแจ่มใสสวัสดีครับ
ใบตองเก้าหากล้วย
เอาเป็นปริศนาแล้วเด้อ
ใบตองเก้าหากล้วย
มันสามารถที่จะสลับซับกันได้
เพิ่นว่าใส่ปัญญาเอาเด้อพูดด้วยค่ะ
มันอาจจะ
ภาพไม่ชัด
อืม
ครับ
โอ้รหัสทรัพย์ค่ะพี่น้อง
พระอาจารย์ก็เขียนตามที่คือจังเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นคือจังเพิ่นเขียนใส่กระดาษสีน้ำตาลหรือเขียนใส่ใบตองให้เราเบิ่งมันก็เป็นประมาณนี้นะแล้วมันก็วงคือขีดๆนั่นนะ
ค่ะ
ก็เลยลองเบิ่งหา
อืม
รหัส
เพิ่น
ครับ
ทรัพย์
นี่
กะอยะทิ้งนะ
กายทิ้งแม่นบ่ค่ะ
แม่นเหมือนเดิม มันจะอยู่ใช้เป็นอมตะตลอดไป ไม่ใช่เฉพาะแค่วันที่นี้เท่านั้นไม่ใช่เฉพาะเดือนนี้มันจะเป็น
ใบตองกล้วยห้าก้าน
โอ้อันนี้เป็นอมตะมันมาครับอาจารย์
อมตะ
นี่ค่ะ
ครับ
เลยสี่สี่
เป็น
เดี๋ยวให้นี่
ตัวสองแถวนี้จะอมตะทุกทุกครั้ง ทุกครั้งทุกเดือนทุกอะไรต่อไปมันเป็น
เขียนไว้ในยายนั่งเขียนไว้
เขียนใส่กระเป๋าไว้ได้เลยเนาะค่ะ
อมตะ
เขียนแล้วเขียนชัดๆแล้วใส่กระเป๋าไว้เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเป็น
อ่าพี่น้อง FC
อืมเป็นมงคล
รหัส มงคลนะครับ
เป็นตัวเลข
ให้ตัว
ให้
มงคล
ชัด
คุณโยมไอ้
ค่ะ
ๆค่ะ
คุณโยมมนตการเขียนใส่ขางนี่แบบคือเก่าก็ได้เขียนว่ารหัสทรัพย์มงคลคือมือนั่นนะเออนั่นนั่นนั่น
อืม
อ๋อ ค่ะ
อ่าเนี่ย
ปริศนาธรรมนะคะ ใบตองกล้วยหาก้าน
วงกลมตรงกล้วยกับก้าน
วงกลมกล้วยกับก้าน พี่น้องเลขหานี่เป็นเลขหาไทยค่ะ เลขหาไทยเด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาแบตเตอรี่ก่อน
อ่า
แบตหมด
พระอาจารย์เพันว่า ใช้สติและปัญญานะคะ ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ
เป็นสติและปัญญาเอาเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวแอดจะขอไปเอาอนุญาตไปเอาแบตเตอรี่มาเสียบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบางเทื่อเพิ่นเพิ่นชี้แนะเรา
กันเด้อพี่น้องครับ
แต่ว่ามาเบิ่งทางนี่บาทนี่
แต่ว่าเพิ่นไม่ได้ชี้แนะตรงๆ มันจะชี้แนะให้เราเป็นอ้อมๆให้เราใช้ปัญญาเราด้วยอะไรประมาณนี้
ค่ะ นี่ค่ะบาทนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเวียนคือเข็มนาฬิกานี่เนาะข้างบนเลขสามตัวศูนย์แปดหนึ่งค่ะข้างขวาลงมาสามห้าตรงกันข้ามกับศูนย์แปดหนึ่งก็คือสองหนึ่งค่ะ อ่าซ้ายมือมาตรงกันข้ามกับสามห้ากับสองห้าค่ะ
ขีดเส้นใต้สองหนึ่ง
ขีดเส้นใต้นะคะสองหนึ่งค่ะ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อใช้วิจารณญาณเอานะคะ วิเคราะห์เบิ้งค่ะ วิเคราะห์เบิ้งดีๆ มักจังค่อยเอาเนาะ